สวัสดีครับผมนะครับพอดนะครับเซลมิตซูเอสออโต้บางปูนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมโปรโมชั่นนะครับของมิตซูบิชินะครับไททันว่ามีแคมเปญอะไรบ้างนะครับ ครับสำหรับไททันทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยนะครับเลือกรับดาวน์ต่ำพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับรอบคันอาทิเชนอะไรบ้างนะครับมีสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กครอบ18ครับผมแล้วก็จอ Android นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมีกล้องแถมมากกว่า20รายการครับผม มาพร้อมนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี1ปีนะครับแล้วก็ข้อเสนอพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับของมิตซูรับไปเลยครับส่วนลดพิเศษ 10,000 บาทครับผม วันนี้ผมนะครับพอดนะครับขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันไหมกับทีมงานมิตซูเอสออโต้บางปูนะครับทีม E ในครั้งต่อไปครับ